สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีสิงห์กันค่ะ ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ค่ะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานเราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการทำนายสำหรับ คนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่สองก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่รองานอยู่หรือว่าว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่เดอะมูนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ สองไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะ บรรยากาศการงานของคนที่ทำงานประจำนะ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ มีคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ลักษณะของชาวธาตุน้ำก็คือเป็นคนที่ค่อนข้าง เป็นคนที่ดูใจอ่อนนะคะ แล้วก็ขี้สงสารอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยอมโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ แล้วชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศี มีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ ค่ะ ก็จะเข้ามามีอิทธิพลนะคะ มาเกี่ยวข้องกับคุณ เกี่ยวกับการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ การงานเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยขยับก้าวหน้าสักเท่าไหร่เนาะ รู้สึกว่าบางคนนะคะ ทำงานไปแบบรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณไม่ได้คำตอบหรือว่า หรือว่าได้รับการสั่งงานมาแบบข้อมูลไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ก็เลยทำให้งานเนี่ยแทนที่จะแบบ ก้าวก้าวหน้าหรือว่าแบบคืบหน้าไปได้นะคะ กลายเป็นแบบไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เนาะเดือนนี้ค่ะ แล้วก็บางคนนะ เหมือนมีเหมือนมองเห็นโอกาสใหม่ๆด้วยเนาะ คุณกำลังมองอะไรที่แบบกำลังอยากจะทำอะไรสักอย่างอะที่ที่คุณคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยนะ คุณอาจจะไปทดลองทำอะไรใหม่ๆ แต่เป็นเพียงความคิดนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นการที่เห็นช่องทาง มีความคาดหวังว่าจะว่าจะทำแล้วน่าจะดีอะไรเงี้ย แต่ยังไม่ได้ลงมือในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ความ เขาเรียกว่าอะไร คือเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ยังแบบ ยังไม่ไม่เหมาะกับการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Moon ไพ่ The Moon อ่ะ มันเป็นลักษณะของของอะไรที่ดูไม่ชัดเจน เป็นลักษณะกลางคืนเห็นไหมคะ เป็นเงา เป็นอะไรแบบเนี้ยนะ เงาสะท้อนอยู่ในน้ำนะคะ เป็นความไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการตัดสินใจนะคะ ก็ถ้าจะคิดจะทำอะไรก็ให้ให้ดูดีๆนะคะ หรือรอรออีกนิดนึงให้มันชัดเจนกว่านี้ค่ะ ค่อยเริ่มก้าวไปทำแบบเต็มตัวนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่แปดถ้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลหรือว่ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นลักษณะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มีความค่อนข้างที่จะดูนิ่งดูสุขุมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดในราศีกันนะคะ ราศีพฤษภหรือว่าราศีมังกรนะคะ ค่ะ เดือนนี้งานที่ทำอยู่นะ ธุรกิจหรือว่างาน ที่รับมาสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะ ทำอาชีพอิสระนะคะ เป็นงานที่ต้องเหมือนแบบใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ มีเงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาระดับหนึ่งเลย แต่ว่า งานก็ต้องแบบใส่ใจ ค่อนข้างมากนะคะ เหมือนค่อยต้องประคับประคองธุรกิจให้ให้เป็นไปให้ได้นะคะ สำหรับช่วงนี้ คุณพยายามมองลู่ทางใหม่ๆเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่รู้สึกว่าคุณก็เหมือนกับพยายามมากๆอ่ะ มันต้องเอาใจใส่มากๆเลยนะ มันถึงจะได้ผลผลที่ดีอะนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยเป็นที่พอใจของคุณเท่าไหร่หรอกนะ แล้วคุณก็พยายามมองว่าเออ ทำยังไงจะมีโอกาสหรือว่ามีหนทางใหม่ๆเพิ่มขึ้น ตอนนี้คุณมองดูแล้วว่าน่าจะมี น่าจะเป็นทางที่ดีอะ แต่เดือนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มทำนะ เพราะคุณบางทีคุณอยากจะเดินออกจากสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่คุณทำอยู่อะ คุณเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วนะคะ ทำให้คุณต้องเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ค่อยๆดูนะคะ ถ้า ถ้ายังไงเนี่ย เพราะว่าการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ต้องดูดีๆเนาะ เพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่นะ เป็นสิ่งที่คุณคุ้นเคย แต่ว่าสิ่งใหม่เนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับ คนที่ทำงานประจำเอ่อขอโทษค่ะ คนที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะ ความช่วยเหลือกำลังมานะคะ ใบแรกนะค่อนข้างดีนะคะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกไม้เท้า ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับคนที่รองานนะคะ ไพ่ดีทุกใบเลยนะเดือนนี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็คือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างใจดีใจเย็นนะคะ แล้วก็ ใจอ่อนเนาะ ชอบช่วยเหลือนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ลักษณะของชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณขอความช่วยเหลือหรือว่าแบบขอความร่วมมือจากใครนะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ คนที่ว่างงานนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ แล้วก็มีคนที่จะหยิบยื่นเข้ามาช่วย อาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้ หรือคนแบบเป็นญาติที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามานะคะ มอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ หรือว่า เป็นไปได้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาคุณก็พยายามมากๆนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้แบบชื่นใจแล้วค่ะ จะได้ดีใจกับความสำเร็จนะ แล้วก็สิ่งที่คุณต่อสู้มานะคะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ การเงินได้ไพ่ The Empress นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ราชาถือดาบนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะ ถือว่ายังเป็นไปได้แบบสบายๆนะคะ คุณยังอยู่แบบสบายๆนะ เป็นอะไรที่ยังไม่ได้เดือดร้อนมากมายสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มี มีรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่เหมือนจะรู้ๆอยู่แล้วว่าต้องจ่ายนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่า มีกิจกรรมอะไรที่คุณจะต้องแบบใช้จ่ายในครอบครัว แต่ก็เป็น เป็น เป็นไปในบรรยากาศที่สบายๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้อึดอัดอะไรมากมายเกี่ยวกับบรรยากาศการเงินเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีสิงห์สำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ